สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องคุณไยัยอุณหภูนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตีจ้จะมให้แนวทางคุณดาวโจนนะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการขโมยเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด share แชร์อด,ด้วยนะคะจะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่8 เดือนมิถุนายน2,566นะคะคุ้นดาวโจนคืนนี้แอดให้รูด8ป8นะคะเจาะให้เม็ดเดียว84นะคะคุ้นดาวโจนรูด8เจาะ8 4นะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท,ท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์แอดนะคะแอดปัตตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปงัมีตังใช้นทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบก,กันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ